วันนี้เราจะมาตามหาโมเดลไคจูสวยๆ จากซีรีส์อุลตร้าแมนที่ร้านขายโมเดลมือสองบอกเลยว่าไม่ธรรมดา คือเรื่องมีอยู่ว่าระหว่างที่ผมกำลังกลับบ้าน ผมได้ผ่านตลาดนี้ฮะเทมาร์เก็ต CNX จังหวัดเชียงใหม่ เท่านี้ทุกคนก็จะได้รู้สักทีว่าผมเป็นคนจังหวัดไหน เพราะมีหลายคนสงสัยมานานแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นฮะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาตามหาโมเดลสวยๆ ราคาถูก และนี่คือร้านแรกที่ผมเจอฮะ ดูแล้วน่าจะมีโมเดลที่น่าสนใจอยู่ ฉะนั้นแล้วอย่ารอช้า งมหากันดีกว่า และดูเหมือนว่าผมจะเจอโมเดลตัวแรกฮะ เทเลสดอน ดูน่ารักดีนะ ผิวสัมผัสของเจ้านี่เหมือนกับจับผ้าอยู่เลยครับผม ไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากอะไรแต่อาจจะยังนะมาสไรเดอร์โอสโมเดลจิ๋วตัวนี้โคตรเท่เลยฮะ แต่อาจจะยังอุลตร้าแมนแจ็คหุ่นนิ่ง พี่แจ็คหรือพี่แมนเนี่ยเอาช่างมันเถอะ อันที่จริงแล้วร้านนี้โมเดลน่ารักน่ารักก็ใช้ได้เลยนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ตรงกับใจของผม งั้นก็ลาก่อนนะจ๊ะ ไปต่อฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องเจอ ถ้าไม่เจอก็ไม่กลับบ้าน ในที่สุดสวรรค์ก็มาโปรด ช่างล่อตาล่อใจซะเหลือเกิน ถ้าที่ลองสังเกตดูก็จะมีทั้ง kamenrider เอวาเกเลียน กันดั้ม อุลตร้าแมน ไคจู และอื่นๆ อีกมากมาย แต่ที่มันสะดุดตาผมจริงๆ ก็คงจะเป็นพวกไคจูพวกนี้แหละฮะ งานดีทั้งนั้น และผมก็ใช้เวลาวิเคราะห์พิจารณาอยู่นานว่าจะเอาดีไหม มีอยู่หนึ่งตัวที่พี่เขาบอกว่าตัวนี้หายากมาก นี่อาจจะเป็นตัวสุดท้ายและจะไม่มีอีกแล้ว สุดท้ายแล้วผมก็จัดไป 4 ตัว ตัวละ 50 บาท วันนี้กระเป๋าตังค์สาหัสแบบสุดๆ น่าจะเดาได้แล้วว่าผมเสียไปเท่าไหร่ แต่ก่อนจะกลับขอแวะเดินเล่นหน่อยละกัน บัสไลเยีย คิตตี้ สนูปี้ แก๊งตุ๊กตาซาริโอ และน่าจะมีหลาย ๆ อย่างเยอะแยะไปหมดเลย แต่ทว่าระหว่างที่ผมกำลังเดินดูอยู่นั้น ผมก็ได้ไปเจอกับ kamenrider ไกมุ แต่ดูแปลก ๆ ไปหน่อย kamenrider ไนท์พวงกุญแจตัวละครจากซีรีส์อุลตร้าแมน และ
คุณอาจิบานะ ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ
โดยรวมแล้ววันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่า คุ้มราคา ยังไงก็ลองมาเที่ยวดูได้นะครับ ส่วนของที่ซื้อในวันนี้เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวเป็นคลิปเต็มนะครับผม รอติดตามได้เลย